ก็สวัสดีครับ มาตามต่อกับ หลัก หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ สมาชิกทุก ท่านนะ ครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับสามสูตรนะ ผิดไปหนึ่งสูตรก็คือสูตร A นะครับ สูตร B ก็ เข้าไปในฝั่งของ เลขเก้าหลักหน่วยบนก็คือสูตร B ได้สูตร C นะครับ ว่าผลรางวัลที่ออก นะครับ หาปากกาแป๊บนึง เก็บไว้ไม่รู้ตรงไหนไปที่ไหน อ้าวปากกาเอสหาย นะครับ ในงวดที่แล้วนี่นะครับผลวันที่ออกแปดเก้านะครับมันก็ไปในส่วนของเลขเก้านะ ก็ผิดไปหนึ่งสูตรคือสูตร A นะครับ ผิดไปคือสูตร A นะ เอ่อ เมื่อผิดไปสูตร A ตรงนี้นะครับก็ลองดูเขาอีกดูสักงวดหนึ่งมันจะได้ผลลัพธ์ตัวไหนเนาะ นะครับเราไปดูกัน นะครับ จะได้ตัวใดเนาะ มาต่อกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวคนอื่นก็ ขอไฮไลท์ให้ดูชัดเจนก็แล้วกันนะครับสมาชิก แอดขอไฮไลท์ให้ชัดเจน นะครับ ย้อนหลังเนี่ยยังไงก็ถูกนะครับเพราะว่า อืมเอาแบบที่ เอฟ ซี ที่คนมาดูเขาบอกนี่แหละ แม่นหลังหวยออก เนี่ยแม่นหลังหวยออกแม่นจริงครับแม่นหลังหวยออกนะแต่คนที่ตามจริงจะรู้นะครับว่า หลังหวยออกเนี่ยครับพอหลังหวยออกเนี่ย คนที่ตามจริงๆอาจจะรู้นะครับสมาชิกนะอ่ะ ฟังให้ดีนะครับ แอดยอมรับว่าแอดให้แม่นหลังหวยออก แต่ คนที่เพิ่งมาดูจะไม่รู้แต่คนที่มาดู ที่ติดตามครับจะรู้นะว่า หลังหวยออกที่แอดให้งวดก่อนๆนั้นนั้นอ่าก่อนหน้านั้นน่ะ แอดให้ตัวไหนเขาจะรู้กันนะครับนะส่วนคนที่เพิ่งมาติดตาม ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะบล็อกทิ้งไปก็ คงได้แค่บล็อกนั่นแหละนะนะ อ่ะทีนี้ไปดูในส่วนของสูตรที่ทำงวดต่อมา ก็แล้วกันนะครับตามนี้เลยนะ เดี๋ยวแอดขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่ง มาดูนะครับในส่วนของตรงสูตรการคำนวณนะครับทุกท่านนะ เพราะมันออก แปดเก้านะครับมันเข้าไปในส่วนของ เอ่อหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขเก้า แอดวงไว้ให้นะครับ อาจจะวงไม่ค่อยกลมนะครับขออภัยก็ด้วยแล้วกันนะครับ นะครับแล้วก็ ทำให้ดูแล้วนะครับนี่ แต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของงวดต่อต่อจากนี้ไปนะครับนะก็คืองวดประจำวันที่ ของวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเขาเลขเก้านะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวนี้จะมีตัวชนไหม ถ้ามีตัวชนก็ต้อง เอาง่ายๆนะครับเราก็ต้องจับหาตัวชนในสูตรหลักหน่วยล่างนะ อันนี้ล่างสามตัวนะครับ ปกติผมงวดที่แล้วผมให้หลักหน่วยล่างสี่ตัวนะครับหน่วยสี่ตัวมีเจ็ดมีห้ามีเก้านะครับในงวดนี้มันจะมีตัวชนหรือเปล่าก็ลองบวกดูนะครับนะสมาชิกนะ หลักหน่วยล่างนะครับลองบวกดู นะครับบวกได้เหมือนกันไหมนะครับลองไปบวกดูก่อนนะครับ อ่ะทีนี้แอดจะพามาบวกดูนะครับได้ตัวไหนนะ สองไปบวกสี่เป็นเอ่อสำหรับงวดใหม่เนี่ยครับสอง สองเนี่ยไปบวกสี่เป็นหก หก หกบวกหกเป็นสิบแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ใช่ไหม แปดบวกแปดเป็นหก หกไปบวกสี่เป็นสิบ สิบไปบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าไปบวกสอง เป็นสิบเก้า เอ่อ อะไรอ่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบเป็นศูนย์ตัดออก เก้าบวกสอง เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม เอาแล้วหนักเลยทีเนี้ย สิบ สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกสี่ เจ็ด เก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสาม เก้าบวกสี่เป็นสามเอาได้สาม ฮะ เดี๋ยว อ่ะ นะครับผลรวมออกมาก็คือเลขสาม นะครับเลขสาม ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรที่สองนะครับสมาชิกสูตรที่สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบไม่มีค่าตัดออกศูนย์บวกกันสามครั้งไม่มีค่าก็ตัดออกก็เป็นศูนย์ หกบวกแปด เป็นสิบสี่ สิบสี่ไปบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับ เอสเราแต่ตัวหลังนะ ก็จะได้สามกับหนึ่งนะครับ ทีนี้ส่วนสูตรที่สาม ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ตัดออกไม่บวก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองไปบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกไปบวกแปดเป็นสี่อ่ะ ได้สามสูตรก็คือสาม หนึ่ง สี่นะครับอ่ะสามสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับสมาชิก นะสามสูตรไม่ชนกันนะอ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกนะครับ สามสูตรไม่ชนกันนะครับ ก็จะได้ สาม หนึ่งและสี่นะครับมาสมาชิกนะ สามหนึ่งสี่นะครับ ก็จะเป็นงวดอันนี้เป็นของวันที่ สามสิบนะครับ สิบสองของเรามันเข้านะหกหกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของวันที่สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับ หกเจ็ดนะครับนะ ก็จะได้ตัวนี้นะครับสามหนึ่งสี่ก็ รอลุ้นกันนะครับสามหนึ่งสี่จะมาสักตัวไหม เพราะว่าน่าเก็บไปลุ้นนะ ห้าสี่สี่ต้องมีสี่ติดสักตัวแหละแอดแอดคิดว่าน่าจะเป็นเลขสี่ที่จะต้องมา ไม่สี่ก็สามนะครับนะแอดคิดว่านะแต่ก็ให้เป็นพิจารณาตามคำพูดของแอดนะครับเป็นแนวทางแบ่งปันกันไปนะครับตามนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ท่านสวัสดีครับเราพิจารณาดูเด้อ